Hi students สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ครูดิวทุกคนนะคะ วันนี้พบกับ English Online ครูดิวค่ะ วันนี้ก็เป็นชั่วโมงที่ สอง ของสัปดาห์แล้วนะคะ และเราก็เหลืออีก สอง ชั่วโมงในการเรียนภาษาอังกฤษในเทอมนี้นะคะ ฉะนั้นที่เราเหลือเวลาน้อยๆเนี่ยอย่าจงดีใจไปนะคะ เพราะว่าเราต้องเคลียร์หนังสือและแบบฝึกหัดมาส่งครูดิวด้วยนะคะสำหรับคนที่ทำส่งครูดิวทุกวันเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาเลยนะคะ เพราะว่าครูดิวถ้าสมมติเรียนเสร็จวันพฤหัสเนี่ยเราเอาหนังสือมาส่งวันพฤหัสเลยก็ได้นะคะทำเสร็จเมื่อไหร่มาส่งครูดิวได้เลยนะคะ หรือว่าใครทำยังไม่ทันเสร็จเรียบร้อยเช็คดูอีกทีนึงอาจจะมาส่งวันศุกร์นะคะ แต่ครูดิวให้โอกาสถึงวันจันทร์นะคะ วันจันทร์เท่านั้นเนาะวันจันทร์ที่ สี่ ตุลาคมเท่านั้นนะคะครูดิวจะรับหนังสือและแบบฝึกหัดและครูดิวจะให้คะแนนนะคะเพราะตอนนี้ครูดิวกรอกคะแนนเก็บไปแล้วด้วยนะคะ ก็จะเหลือเอาคะแนนในหนังสือเนี่ยมาบวกกันนะคะ ให้ได้คะแนนได้มากที่สุดเต็ม ร้อย คะแนนนะคะ จะได้กี่คะแนนนะคะ โอเคนะ ตามนี้เลยนะ ฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องนี้กันนะคะ ใกล้จะจบบทเข้าไปทุกทีแล้วนะคะ ฉะนั้นนักเรียนห้ามเป็นดินพอกหางหมูเก็บไว้นานๆนะคะ เราจะต้องตามงานให้ทันเพื่อนด้วยนะคะ วันนี้เพื่อนเขามาถึงหน้านี้กันแล้วนะคะ Open your book page เก้าสิบหก นะคะ หน้า เก้าสิบหก แล้วค่ะ วันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของ celebrations นะคะ การเฉลิมฉลอง ซึ่งการเฉลิมฉลองเนี่ยนะคะมาฟังเรื่องราวของโซเนียนะคะ Which child is Sonia นะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการแสดงละครหรือแสดงอะไรสักอย่างนะคะบนเวทีนะ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวกันไปพร้อมๆกัน แล้วเดี๋ยวจะมาสรุปเรื่องราวให้ฟังนะคะ ฟังเดียวยาวๆไปเลยนะ โอเค listen go
Pupil's Book, Unit eight, page ninety-six. fourteen. Which child is Sonia? Listen and say the letter.
อือหือ
Meet Sonia. She goes to a dance and drama club. This year, she's going to perform at a children's dance competition. Hello, Sonia. How do you feel about dancing in the competition?
อ่ะ อันนี้นะคะ เขาก็เกริ่นนำว่าเขาจะมาสัมภาษณ์ซอนยานะคะ ซอนยาก็คือคนที่ขึ้นไปแสดงนะคะ แสดง performance บนเวทีนั่นเองนะ ไปเต้นบนเวทีนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังต่อว่าเขาจะคุยกับซอนยานะคะ เอาคำถามแรกเขาถามว่า how do you feel in the performance นะคะก็คือคุณรู้สึกอย่างไรในในการแสดงที่ผ่านมานะคะซอนยาจะตอบอะไรมาฟังกันค่ะ
It's very exciting.
What type of dancing are you going to do?
We're going to dance the story of Alice in Wonderland.
อ่าเขาบอกว่าเอ่อซอนยาก็บอกว่าอ๋อฉัน exciting คือตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถามว่าแล้วเต้นเกี่ยวกับอะไรเหรอที่คุณเต้นแสดงไปเนี่ย อ๋อเขาบอกว่าเป็นเต้นเกี่ยวกับ Alice in Wonderland เด็กๆเคยดูหนังเรื่อง Alice in Wonderland ไหมเออเป็นหนังแบบเทพนิยายนิดๆเนาะ
How interesting. How many characters are there in the show?
There are five main characters: a cat, a white rabbit, a girl who's called Alice, a man with a big hat, and the Queen. But there are more than five people in our show. There are three Alices and three Queens, for example.
Did
เขาก็เลยถามว่าในในการแสดงเนี่ยมีประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ เขาบอกมี a cat เอ่อ แล้วก็มี เอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร Alice in Wonderland นะคะ นางเอกนะคะ มี Alice มีผู้ชายใส่หมวกนะคะ แล้วก็มี Queen ก็คือมีราชินีนะคะ ราชินีเนาะ
you make your costumes?
No, we didn't. The dance club made the costumes.
เขาก็ถามเกี่ยวกับการ make a costume นะคะ ก็คือการเอ่อออกแบบเสื้อผ้า เขาถามว่าคุณออกแบบเองเลยไหม เขาบอก no the club dance เป็นคนออกให้นะคะ ก็คือเป็นชมรมมีคนออกให้มีฝ่ายออกแบบ costume นะคะ
Which character are you going to play?
Guess.
Are you going to be an Alice?
No. And I'm not going to be an animal.
Are you going to be a queen?
No, I'm not.
OK. You're going to be the man who wears a big hat then.
Yes, I'm the Mad Hatter.
อ่ะ ลองมาเดากันนะคะว่าคุณโซนยาเนี่ยเขาแสดงเป็นอะไรนะคะ ก็ถามว่าคุณเป็น animal เป็น cat เขาบอก no I'm not ฉันไม่ได้เป็น คุณเป็น Alice หรือเปล่า คุณต้องเป็นนางเอกแน่ๆเลย no I'm not หรือคุณเป็น queen no I'm not สรุปคุณซอนยานะคะ คุณซอนยาเขาเป็นคนนี้ค่ะ เป็นใครเอ่ย เขาเป็นผู้ชายใส่หมวกนะคะ แสดงเป็นตะโกงนั่นเอง ผู้ชายใส่หมวกนะคะ คุณซอนยาคือคนนี้นั่นเองนะคะ แต่งหน้าแต่งตัวมาแล้วไม่เหมือนผู้หญิงเลยนะคะ เหมือนเด็กผู้ชายนะคะ โอเค ตอบข้อ C นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของสัญญาครูดิวแปลให้ฟังคร่าวๆแล้วนะ ข้างล่างนะคะ activity นะสิบห้าเนี่ย สิบห้า เนี่ย ให้เราตอบว่า true หรือ false เกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะ เดี๋ยวครูจะแปลให้ฟังก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เราจะมาบอกกันว่า true หรือ false โอเค Sonia's club is going sing in a competition. Sing in competition เป็นการแข่งขันร้องเพลงใช่หรือไม่ซอนยาคลับเนี่ยเออเป็นสโมสรของซอนยาเนี่ยแข่งขันร้องเพลงใช่หรือไม่ True or false? Okay. The, number two, they are going to dance the story Alice in the Wonderland. Wonderland. Okay. พวกเขาเต้นเต้นเต้นในเกี่ยวกับเอ่อเรื่องราวเต้นแสดงเรื่องราวของเรื่อง Alice in Wonderland. True or false? Okay. Number three, there are five children who are give are going to play Alice. มีเด็ก ห้า คนที่แสดงเป็น Alice ใช่หรือไม่คะ True or false? Number four, Sonia made her costume. Sonia made her costume ก็คือ Sonia สร้างชุดเองด้วยหรือไม่นะคะสร้างชุดเอง True or false? เขาบอกว่าสร้างชุดเองนะคะ True or false? Number five, Sonia is going to be the character who's wearing a big hat. เขาบอกว่า Sonia เนี่ยหวังว่าเออได้เขาจะเล่นเป็นตัวนี้ซอนยาได้เล่นเป็นตัวนี้ใช่หรือไม่ ตัวที่ใส่หมวกใหญ่ๆ ใช่หรือไม่ ถ้าเด็กๆฟังครูดิวแปลไปรอบแรกเด็กๆพอจะตอบได้ใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวเราไปฟังกันอีกรอบนึงยาวๆเลย แล้วเราจะมาตอบกันว่าข้อไหน true ข้อไหน false โอเค Listen go
Pupils Book, Unit eight, page ninety-six. fourteen. Which child is Sonia? Listen and say the letter.
อือหือ
Meet Sonia. She goes to a dance and drama club. This year, she's going to perform at a children's dance competition. Hello, Sonia. How do you feel about dancing in the competition?
It's very exciting.
What type of dancing are you going to do?
We're going to dance the story of Alice in Wonderland.
อ่ะ คราวนี้ตอบได้ละ ข้อที่หนึ่งตอบได้แล้วว่า true or false เป็นเกี่ยวกับ sing competition หรือเปล่า False ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับ dance ใช่ไหมคะ เป็น dance competition นั่นเองนะคะ ไม่ใช่ sing นั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่ สอง ก็ตอบได้ค่ะ They are going to dance the story of the Alice in Wonderland. True ค่ะ ถูกต้องนั่นเองนะคะ โอเค ไปต่อเลยค่ะ
How interesting. How many characters are there in the show?
There are five main characters: a cat, a white rabbit,
A cat, a white rabbit,
a girl who's called Alice, a man with a big hat, and the Queen.
a cook. อือหือ
But there are more than five people in our show. There are
อันนี้ตอบข้อ สาม ได้หรือยัง เขาบอกว่ามีเด็ก ห้า คนที่แสดงเป็นอลิสใช่ไหม No, false ค่ะ มีแสดงเป็นแค่ สาม คนเท่านั้นค่ะ ส่วนเอ่อที่เหลือเนี่ยเป็นอย่างอื่นนะคะ โอเค
three Alices and three Queens, for example.
ที่อเล็ก ซ์แสดงสามคน
Did you make your costumes?
No, we didn't. The dance club made the costumes.
และซอนยาได้ทำทำเสื้อผ้าเองไหมคะ False เนาะไม่ได้ทำเสื้อผ้าเองนะคะ เพราะว่าคลับเป็นคนทำให้ และข้อสุดท้ายตอบได้เลยค่ะว่าซอนยาเล่นเป็นผู้ชายคนนี้ใช่ไหม True ถูกต้องนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นการคำตอบจากการฟังนั่นเองนะคะทวนค่ะ false true false false true นั่นเองนะคะ เมื่อเด็กๆเข้าใจกิจกรรมการ celebration แล้วเด็กๆคิดว่ากิจกรรมพวกนี้เราจะแสดงกันตอนไหน ในวันอะไรที่แสดงเฉลิมฉลองของเรา Children Day ใช่ไหม วันเด็กใช่ไหมคะ ก็จะมีวันเด็กที่เด็กๆทุกคนจะได้ออกมาแบบแสดงกิจกรรมของตัวเองนะคะ Children Day ค่ะ คริสต์มาสได้ไหมวันคริสต์มาสใช่ วันคริสต์มาส Day นะคะ ก็จะมีกิจกรรมพวกนี้ New Year นะคะ Happy New Year นะคะ ที่คุณครูจะเปิดโอกาสให้เด็กออกมาแสดงนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ โอเค เมื่อเสร็จแล้วนะคะ go to activity book นะคะ page หน้าที่ เจ็ดสิบแปด ค่ะ หน้า เจ็ดสิบแปด นะ เปิด activity book มาเลยค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆค่ะ เด็กๆจะต้อง reading ค่ะ อ่านเรื่องราวเกี่ยวกับ Tara email Tara email ก็คือเป็นอีเมลของ Tara นั่นเองนะคะ The then number the picture แล้วก็ใส่ เออเขาเรียกอะไร ให้เราใส่ตัวเลขให้ตรงกับภาพตามที่อีเมลเขาพูดมานะคะ ดูซิขยายใหญ่หน่อยได้ไหมอ่าโอเค เดี๋ยวครูดิวจะขยายใหญ่แล้วแปลไปพร้อมๆกันนะคะ โอเค let's go. Hello Lucy. ฉะนั้นทาร่าทาร่านี่เขาเขียนถึงใคร เขียนถึงลูซี่ถูกต้องค่ะ We are holiday in the United States. เราก็อยู่ในวันวันหยุดนะคะ holiday ของสหรัฐอเมริกานะคะ We are staying with my cousin Lily and John. เขาอยู่กับใคร อยู่กับลูกพี่ลูกน้องเขาที่ชื่อลิลลี่กับจอห์นนั่นเองนะคะ อยู่กับอยู่ลิลลี่กับจอห์น They are the cousins who live in Florida. เขาสอง who นี้แทน แทน cousin แทนสองคนนี้แทนลิลลี่กับจอห์นนะ อาศัยอยู่ที่เมืองฟลอริดา I'm having a great time. พวกเรามีเวลาดีๆร่วมกันนะ You can see the photo which we took a super fun park in this email. เอ่อพวกเรานะจะได้เอ่อเห็นภาพเป็นภาพที่แบบว่า Fun Park นะคะ ก็เป็นภาพสวนสนุกเนาะในอีเมลนี้นะคะ Super Fun Park is place where we had a party for the birthday last Saturday นะคะ ก็เป็น Fun Park นี่แหละ มันเป็นอ๋อที่ที่ฉันจัดปาร์ตี้วันเกิดของฉันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา We had a great time. We like were scary, but they were fun. พวกเราแบบเล่นแบบอันตรายแบบน่ากลัวมากแต่ว่ามันก็สนุกนะ My favorite ride was the roller coaster. ไปเล่นอะไรกันมา ใช่ roller coaster หมุนหมุนเวียงเวียงไง อืม We has we had hot dogs เพราะเรากิน hot dog ด้วย hamburger, a big chocolate birthday cake แล้วก็ chocolate birthday cake ด้วย for lunch เป็นมื้อกลางวันนะคะ Then we went to the water park. ที่นั่นมี water park ด้วยก็คือสวนน้ำนะคะ It was a hot day. มันเป็นวันที่ร้อน but the water was cool. แต่น้ำมันเป็นยังไงมากเลย เย็นมาก John and I went down the water slide then ten times. ฉันแล้วก็จอห์นเนี่ย เล่น slider water เนี่ย ten times สิบครั้งเลยนะคะ John can swim. จอห์นว่ายน้ำเป็น but Lily can't. แต่ Lily ว่ายไม่เป็นนะคะ So we didn't stay there for a long time. แต่เราไม่ได้อยู่ที่นั่นนานนะ แต่มา that night ช่วงกลางคืนค่ะ there there was a parade with the musician and dancer. ที่นั่นมี parade ด้วย มี musician นะคะ มี dancer and then amazing firework แล้วก็มีพลุด้วย I fell asleep in the car on the way home. ฉันก็ผล็อยหลับลงไปในรถตอนทางกลับบ้านนะ คือเหนื่อยมากกิจกรรมทั้งวัน I was tired, but I was happy. มาฉันเหนื่อยมากแต่ฉันมีความสุขมากนะคะ It was the best birthday ever. เป็นวันเกิดที่ดีที่สุดสำหรับฉันเลย See you next week. Love Tara. เป็นการเขียนเมลเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนเยาะเย้ยทาร่าไหมอ่ะแต่แบบว่าเออได้ไปเที่ยวอะไรนะคะ โอเค งั้นเรามาเรียงลำดับภาพกันดีกว่า อันดับแรกเลยเขาไปที่ไหนก่อน เด็กๆช่วยครูด้วยค่ะ เขาไปที่ไหนก่อน เขาไปที่ park ใช่ไหมคะ ไปที่ fun park ไปทำอะไรก่อน อ๋อ มี roller coaster ใช่ไหมคะ ไปดู roller coaster เอาไปเล่น roller coaster ก่อนนะคะ แล้วก็ไปไหนอีก had hot dog hamburger ไปกินค่ะ กินก่อนนะคะอันดับที่สองค่ะ ต่อมาก็ไปเล่นอะไรคะ water park นั่นเอง water park แล้วก็มาดู firework ตอนกลางคืน แล้วก็ผล็อยหลับไปในรถ Check again. Well done ถูกต้องนะคะ ใส่ตัวเลขตามคุณครูตามภาพในหนังสือได้เลยนะคะ ตามภาพในหนังสือได้เลยนะคะลูก ใส่ตัวเลขแบบนี้ได้เลยนะคะ Okay, look activity eleven. Circle the mistake, then write the sentence correctly. อันนี้นะคะเขาให้เราดู activity สิบเอ็ด ที่ครูแปลไปให้เมื่อสักครู่นี้นะคะ หาข้อผิดพลาดค่ะ mistake คือข้อผิดนะคะ หาคำผิดพลาดในประโยคและเขียนประโยคให้ถูกต้อง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง Tara is trying a Florida with her friend. No friend ค่ะ ไม่ใช่ friend ต้องแก้เป็นอะไร cousin ถูกต้อง เราจะวงกลมคำที่ผิด เราจะแก้ให้คำที่ผิดเป็นคำที่ถูกโดยลอกทั้งประโยค โอเคไหมลูก They celebrate Lily's birthday at the Super Fun Park. ใช่ Lily birthday ไหม ใช่วันเกิดของ Lily ไหม No ไม่ใช่วันเกิดของ Lily ค่ะ หนูลอกไปเลยค่ะ They celebrate นะคะ They celebrate They celebrate ไม่ใช่ Lily birthday แต่เป็นวันเกิดของใคร ของทาร่านะลูก อ่า วันเกิดทาร่า ก็เป็น Tara's birthday ลอกทุกคำเลย แก้คำที่เราวงกลมนะคะ at fun fun park ใช่ไหม at the super fun park ครูดิวขอย่อครูดิวแค่ไม่พอนะคะ แบบนี้ได้ไหมนะ เดี๋ยวเรามาข้อผิดกันแล้วมาแก้ให้ถูกนะคะ Number three, they had a pizza hamburger ข้อไหนผิด พิซซ่าผิด แก้ให้ถูกนะคะ They didn't stay long at the water park because John can't swim. John ไม่ได้ can't swim ใคร can't swim กันแน่ There was a carnival with a dancer. ไม่ได้ carnival ไม่ใช่ carnival แต่คืออะไร อ่า ไม่ใช่ carnival นะคะ ที่เขาเห็นเนาะก่อนจะจุดพลุฉะนั้นเด็กๆแก้ให้ถูกต้องให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพส่งงานด้วยนะคะ เพราะว่าเหลืออีก สอง วันนะคะสองชั่วโมงที่จะเรียนภาษาอังกฤษนะ และเราจะต้องส่งหนังสือกับครูดิวแล้ว อย่าอย่าเคาะหาหมูนะคะทำให้ครบทำให้เสร็จนะคะลูก โอเคครูดิวจะได้ให้คะแนนนะ See you tomorrow. Goodbye.